เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 6 ธันวาคม 2568 เราจะมาแจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ที่อยู่ในช่วงของการเปิดหีบอ้อยฤดูการผลิตปี 68/69 แล้วนะคะ อัปเดตจากเพจ Facebook โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทย โดยได้แจ้งข่าวถึงพี่น้องชาวไร่อ้อยนะคะ เพจ Facebook โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยได้แจ้งความเสี่ยงของการขายอ้อยแล้วไม่ได้เงิน พี่น้องชาวไร่อ้อยต้องให้ความสำคัญและต้องระมัดระวัง เพื่อรักษารายได้อันพึงได้และไม่ถูกโกง ให้คิดอย่างรอบคอบและตระหนักเสมอว่าของถูกของฟรีของดีไม่มีในโลก ข้อเสนอยิ่งดึงดูดใจโดยไม่มีเหตุผลก็อย่าหลงเชื่อง่ายๆ 1. มีหลายพื้นที่เกิดอ้อยไฟไหม้โดยไม่ทราบสาเหตุ การถูกแอบเผาอ้อยเป็นความยากลำบากทำให้ต้องรีบขายอ้อย ต้องเร่งตัดอ้อยก่อนเสียหาย ขายเหมาอ้อยเงินไม่เหลือและยังต้องติดหนี้ 2. การขายเหมาอ้อยยกแปลง ผู้เสนอซื้อให้มีราคาต่ำ เพราะต้องหักลบค่าตัดและรถบรรทุก ใช้จากเขตฐานราคาอ้อยต่ำ ต้องดูว่าท่านอยู่ในเขตที่ราคาอ้อยขั้นสุดท้ายสูงประมาณเท่าไหร่มาอ้างอิง 3. การจ้างตัดอ้อยโดยจ้างค่าจ้างตามน้ำหนักอ้อย อย่าเกรงใจหรือเชื่อใจให้ตัดอ้อยแบบไม่ควบคุม เสี่ยงที่ตันอ้อยจริงจะขาดหาย เพราะถูกแอบตัดอ้อยออกจากไร่โดยเจ้าของแปลงไม่ทราบ 4. การส่งขายอ้อยตามลานขนถ่าย มีความเสี่ยงที่ตาชั่งจะมีน้ำหนักต่ำกว่าความจริง ผู้ซื้ออาจให้ราคาสูงผิดปกติเพื่อดึงดูดใจแต่น้ำหนักอ้อยอาจขาดหายไป จะไม่คุ้มกับส่วนที่บอกว่ารับซื้ออ้อยราคาสูง 5. การส่งอ้อยขายบางแห่งจะมีค่าบรรทุกอ้อย หรือให้เงินครบตามเป้าโดยจะจ่ายเงินเป็นก้อน เมื่อโรงงานปิดหีบหากเป็นการพูดคุยโดยไม่มีสัญญาก็เสี่ยงที่เงินส่วนเพิ่มอาจไม่ได้ตามที่ตกลง ต้องศึกษาพฤติกรรมของผู้ที่เข้ามาเจรจา มีทั้งคนดีทำอาชีพซื้อขายอ้อยมานาน และคนที่เข้ามาหาผลประโยชน์แบบฉับฉวย การสนทนาผ่านไลน์ การโทรศัพท์คุยกันให้แจ้งคู่สนทนา ขออัดเสียง ขอบันทึกหน้าจอเป็นรูปภาพ เมื่อมีปัญหาจะได้ใช้เป็นหลักฐานฟ้องร้องตามกฎหมาย นี่คือเป็นการแจ้งพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย จากเพจ Facebook โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยนะคะ ได้อัปเดตไว้วันนี้ 6 ธันวาคม 2568